และนี่คือ combo และท่าหากินของแรดที่คุณควรฝึกไว้ โดยจะมีวิธีการ combo และท่าเท่อย่างไร ตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีใช่ไหมล่ะครับว่าในปัจจุบันฮีโร่อย่างลาดถือเป็น mage ที่ติด meta ไปอย่างมากไม่ว่าจะเป็นใน rank หรือในแข่งซึ่งก็ทำให้เพื่อนๆหลายคนเริ่มที่จะอยากฝึกและก็ลองเล่นตัวละครของมันใช่ไหมล่ะครับหากินของแรดที่สามารถใช้หากินได้ยาวๆที่ผมแนะนำให้ไปฝึกก็มีทั้งหมด3 combo โดยเราต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าทุก combo ที่ผมจะแนะนำถ้าอยากรีด damage ได้เต็มที่ให้เปิดด้วย skill 2ก่อนเสมอ โดย combo ที่1เนี่ยจะเป็น combo 1 flicker ulti หรือ1 flicker passive ก็ได้หมดเลยฮะโดยวิธีการ combo ให้เพื่อนเปิดด้วย skill 2จากนั้นตามด้วย skill 1บวก flicker ตามด้วย skill ultimate ท้ายศัตรูกลับมาหาเพื่อน หรือว่าท้ายศัตรูเข้าป้อมก็ได้หมดเลยฮะ ซึ่งใช้ในเกมจริงจะเป็นประมาณนี้ combo ต่อมาเนี่ยจะเป็น combo ใช้ passive บวก skill 1 flicker และ ultimate ซึ่ง combo นี้เนี่ยจะทำให้แรดเนี่ยสามารถ set fight จากระยะที่ไกลมากๆ โดยวิธีการ combo ให้เพื่อนเนี่ยกดใช้ passive โยกไปตามทิศทางที่ต้องการ จากนั้นใช้ skill 1บวก flicker ให้โดนศัตรู จากนั้นกด skill ultimate แล้วก็ถ่ายศัตรูเข้ามาหาเพื่อน หรือถ่ายศัตรูเข้าป้อมก็ได้นะครับ ใช้ในเกมจริงจะเป็นประมาณนี้
Nice assist.